ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ สภ.สร้างคอม จัดการแข่งขันชกมวยไทยการกุศล เพื่อต่อต้านยาเสพติด เพื่อหารายได้ไปปรับปรุงภูมิทัศน์ของสถานีตำรวจ คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานสถานีตำรวจภูธรสร้างคอม ได้กำหนดจัดการแข่งขันมวยไทยต้านภัยยาเสพติดเพื่อการกุศล เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนและเยาวชน ได้อนุรักษ์ศิลปะมวยไทยและพัฒนาด้านการกีฬามวยไทย และเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนและเยาวชนห่างไกลยาเสพติด โดยจัดให้มีการแข่งขันมวยไทยต้านภัยยาเสพติดเพื่อการกุศลในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ เวทีมวยชั่วคราวโรงพละศึกษาค่ายประจักษ์ศิลปาคม อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหาทุนสนับสนุนสร้างลานกีฬาต้านภัยยาเสพติด และปรับปรุงพัฒนาภูมิทัศน์ของสถานีตำรวจภูธรสร้างคอม เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน